อธิบายหน่อยใส่หูฟังแล้วไม่ได้ยินคือ เฮ้ยผมไม่ได้ยินเสียงพี่บีทเลยนะ
ไม่เสียเหรอ
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
อืม
พูดหน่อยพี่
ลำโพงมันเบาเหรอ
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
เออได้ยินแล้วเนี่ย
ไม่เบาอ่ะอืม
ได้ยินแล้วเนี่ย
เอาได้ยินดัง
เบาไปเพิ่มเสียงหน่อย
บัวอยากบัวอยาก
เอเป็นไงได้ยินไหม
ได้ยินพี่ขอดังอีกนิดนึง
ได้ยินได้ยิน
เบาไป
ไปลองดีมาอยู่
เฮ้ยใครวะเอ้า
เออโดนแล้วโดนเล่นแล้ว ไอ้เหี้ยมึงสุดยอดมากว่ะ
ยิงกูจ้างบนท้องฟ้าเนี่ยพอลงพื้นแล้วโดน
เฮ้ยยิงกลางอากาศสองตัวเลยเหรอ
ผมได้ตัวเดียว
เออ
เดมมันเก่งไหม
ไหลแล้วก็มา
ไอ้เหี้ยนะด้านล่างนะโคตรเหี้ยเลย
กดโบนหยาดนะแต่แบบ เฮียไหลไปถึงแค่สโตเลตเอง
นั่นงั้นน่ะเก็บบัตตี้เลยนะ
เออได้ยินอยู่พี่เบาไปหน่อยเพิ่มเสียงหน่อย
เฮ้ย เอาอีกแล้วว่ะ
พี่ติ๊บโดนกลางอากาศเหรอ
เออ
รอแป๊บนึงเอา
เดี๋ยวต้องดูก่อน
ดูคิวแคมหน่อย
อืมโอเค
ผม โอ้ยเมื่อไหร่มันจะแก้บั๊กล่มอ่ะ
ฮัลโหลฮัลโหลทดสอบทดสอบ
ได้ยินครับได้ยิน
ได้ยินครับ
แต่ก็คือเป็นบั๊กล่มอ่ะเด็ก
คืออะไรวะ
เราลงแล้วใช่ไหมแล้วเราเหยียบไปขอบเล็กๆอ่ะแล้วเราโดดลงแค่นิดเดียวมันขึ้นเหมือนโดดร่มอีกรอบไง
อืม อืม
เนี่ยเสียจังหวะยิงเลย
เข้าพร้อมกันไหมไม่กล้าเข้าคนเดียว
ตรงไหนตรงไหน
ที่ mark ไว้อะ
โกดังโกดัง
ตรงนี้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 มีคน
ที่ mark ไว้อะไม่กล้าเข้าคนเดียว
มันวิ่งไปหาเนี่ย
ไปดิไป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  วะอยู่ตึกนี้เหรอ
เอ้ยนี่ไง ไอ้ห่ำเอ้ย
ไปบ้านเนี้ย
เกาหลีเกาหลี ตายไหมโอเค
ตึกนี้มีตัวหนึ่งนะ
7K โคตรเถื่อนอ่ะพี่ซ้ายระวัง
สองว่ะสองว่ะมาช่วยมาช่วยหน่อยมาช่วยหน่อย สองมีสองมีสอง
โอ้ย บีทเล่น AMB7 เหรอ
MP7
ใช่ใช่ใช่ในบ้านในบ้าน ใส่เลยใส่เลย ไม่เอามาปั้นไงมันไม่มีปืนไหนจะปั้นแล้วอ่ะ เอา แอดเลอร์แอดเลอร์ตัวแอดเลอร์ตัวแอดเลอร์
เอ้ยโอ้โหนึกว่าพวกเรา
เขาใส่ perk อะไรพี่ติ๊บที่ยิงแล้วหน้ามันขาวอ่ะ
เฮ้ย
ลงมาตัวนึงนะลงมาตัวนึงลง
ฮาร์ดเอ็กรู้ป่ะ
ไม่รู้อ่ะ
มาตัวนึง
มีด้วยเหรอยิงกันหน้าเขาเนี่ยอยู่แอดเลอร์เนี่ยอยู่ในห้องอยู่ในห้อง
ลงตัวนึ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 ง ชั้นบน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 
ชั้นล่างชั้นล่างพี่ชั้นล่างตัวแอดเลอร์
บนชั้นบนดาวชั้นบนดาว ดาวสองดาวสองดาวสองซ้ำได้เลย หลังคา
สองตัว สองมาสามสามมาสอง
ลงมาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ มาใหม่มาใหม่เอาใหม่ตัวดำมาใหม่
I see movement.
เอ็กอะตึกเอ็กอะ วะ
กูวิ่งมาจากข้างล่าง เผื่อมึงไม่สังเกต
ยังหมดยัง
หายไปแล้วพี่
หมดแล้วนะหมดตีแล้วมั้ง
มีไหม
เงียบแล้วนะ
มาแล้วข้างหลังนู่นนี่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 
Contact.
ค่ะ ตายละ ตรงนี้ตรงนี้นี่นี่ สองตัวสองตัวสองตัว
Contact.
สามว่ะสามเลยสามเลย โดดลงสามตัวเลย หนึ่งปะเอ็กยิงไปกี่ตัว
ยังไม่ได้ยิงสักตัวพี่
Going this way.
ว่าใครยิงวะ มาร์คเขียวมีตัวหนึ่งอ่ะ เนี่ยตรงเนี้ย
มันอยู่กระจายกันเยอะอยู่
วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว ใครปลานี่วะ
มีคนเหรอ เปล่าปลาขึ้นไปเคลียร์ไงไม่มีคนใช่ไหม
ฮะ ไม่ตายใช่ใช่เมื่อกี้มีตายละผมยิงไปละ ล่ะ
โอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยระวัง
ดาวแล้วดาวแล้ว
ซ้ายระวัง
โอ้โห มันกี่ตัววะเนี่ย พี่ติ๊บหลังอ่ะ
มีอีกเหรอโอ้โหหลังเข้าอีกโกดัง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 
หลังขวาพี่ติ๊บขวา
โกดังอยู่โกดัง
เพราะว่าโดนคูแหลกหมดอะ
ซ้าย ซ้าย
มาแล้วเรียบร้อย
เอา
มันไม่ได้มีตัวเดียวเยอะใช่ไหม
วิ่งวนเลยอะเมื่อกี้ ไม่เป็นไรเอาใหม่
ลงมาใหม่ตัวแล้วนะ
อ้าวเล่นบนนี้ไหมเล่นบนนี้ไหม น่าจะสนุก
บนไหน
บนสนามบินครับผมล่วงเรียบร้อยแล้วพี่
เอา
<laughs>
รถถึงปะวะ
มันมีตัวนะตัวอยู่
โอ้ ล่อนไปจะโดนไหมเนี่ย
รอดเปล่าวะโดนยิงก่อนไหมเนี่ย
ที่ผม mark เลยพี่
โดนทางภูเขายิง
โอ้ ไม่รอดแล้วจ้า
โดนอะไรอ่ะ โดนฝั่งนี้ยิง อ๋อข้างหน้าเนี่ยเหรอ
โดนเนี่ยที่ผม mark สีฟ้าเนี่ย
โอเคโอเคโอเค ปอแตกโอ้ยเอาโดนข้างว่ะ
โดนหลังโดนหลังพี่โดนหลังเลย
โดนหลังโดนหลังโดนหลังเออหลังก็ลง
ใช่มันโล่งเกิน
ไม่เห็นมันตอนแรก
เอาใหม่เอาใหม่ มีคนเก็บตังค์ได้1 ล้านแล้วอะ โอ้โห
ไปเกิน
ไวเกิน เข้า storage กันไหมพี่
ได้ดิ ปืนพี่ยิงขึ้นไฟอยู่แล้ว หัวนะตอนเลดอะ บนหัว
นั่นไง
บนหลัง
บนหัว
ไอสัตว์
หลัง
บนหัวบนหัว
โอ้โห
โอ้ย
เย็ดเค
ละลาย
ดูพี่ดู
รีบระวังข้างหน้า
คิว ดูกล้องพี่ติ๊บอยู่
ข้างหน้า ต้อง thermo ใช่ปะ ต้องจับความร้อนด้วยอ่ะ
เมื่อกี้นี้
เปล่าเขาใช้ปืนพกยิง
ก็เท่อะ
ลงไปตัวครับ
ไซคอปไซคอป
แต่เขาใส่กล้องเหรอครับใช่ไหม
ไม่ครับ ไซคอปใส่แม็ก80นี่แหละ
ลูกเยอะไงพี่ติ๊บลากลาก
อ๋อ
<laughs> ลากตามลากตามไม่ทันด้วยถ้าเกิดว่าไม่มีลูกเยอะ
ลากตามตัวแม่งเลย
เอ๊ะโอ้โหไม่ให้
ตาย คิงตายหลังเข้า เรียบร้อยหลังตาย คิงอีกตัวหนึ่งมีไหม เดยิงหน่อยยิงเร็ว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 
เราด้วยเราด้วยเข้าไปหนุกด้วย
ไปหยิบตังค์หยิบตังค์ตรงรถครับหยิบตังค์ตรงรถด่วน ซ้ายระวัง ขวาขวาพี่ติ๊บขวา
โอ้ คือรถไม่ทัน ตังล่วงเยอะเลย
พี่บีกุ้ง พี่บีครับหลังครับ
ใช่ เยอะมาก
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น หน้าก็มี
นาก็มี
หน้าก็มีหน้าก็มี
เป็นไง โดน no scope ยิงเหรอ
เตาเลดเตาเลด ไปถึงไหมเนี่ยโดนหอคอยสอยกันแล้วมั้ง
เรียบร้อย
ลองพวกตามหลังนะตัวตามหลังมานะ
เออ
แล้ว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 
โอ้ยช่วยหน่อยช่วยหน่อย ชุบเกาหน่อย
มันโดนสองด้านยิงกันเนี่ย
ชุบเกาหน่อย
ข้างหลัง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 
ชุบเกาหน่อย
มันมาอีกแล้ว
ข้างนอกเพียบเลยว่ะ โอ้
ขอบคุณครับ
เพื่อให้ ช่วยเองยังไม่ค่อยได้รอดเลยหนีก่อนได้กัน ภาพไม่น่า cover ใครอ่ะ
ไปจุดตรงกลางให้ได้ไปตรงกลางให้ได้ แคมป์ได้อะ
เก็บตังค์เก็บตังค์ด่วน
มาลงมาสองนะหลัง
เฮ้ยสอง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 ตัวสองตัวสองตัวสองตัว
โอเค
สองตัวนะสองตัวนะ
อันดับสองครับ ชุบพี่ติ๊บก่อนพี่บิ๊ทช่วยเขาหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอเค ยังชุบยังชุบยังชุบยัง
เห็นยังเราอันดับสองแล้ว หลัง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 
โอ้ยโอ้โห
โอ้ยโอ้ย
โอ้ยเจอสตัน ตังลวกเกี่ยวอ่ะ ทันแล้วมั้งโอ้ยทันนะที่สอง
อันดับสองอันดับสอง มันไม่มีใครเก็บเงิน เฮียโคตรเถื่อนเลยอะ
โคตรทีมเวิร์กอ่ะ